ได้บ่ปะนาง
เออ แล้วก็สลันจะชอบยุดขึ้นมาสั้นเออสลันแซกแซกแซกออก
เออสลันก่อน แบบนี้
เออ มาจากการคุณบอกให้
โดยกับสบายด
ขนาดีเอาออกมาตากได้นี่นะ
สบายดีสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบิร์สุขุสุคน โดยกลับมาพบพ่อกับน้องอาตีอีกแล้วเนาะพบพ่อกับน้องอาตีตอนนี้กะอยู่เทียงปะบนเพิ่นยามแรงๆเนาะพี่น้อง โดยน้องอาตีกะ ปะนางเพิ่นตีเข่าอีกคือเก่ามื้อนี้เนาะแต่ยังบ่แล้วอยู่พี่น้องเนาะตีลายมือซอยกัน ผู้ละเล็กผู้ละหน่อย
โอ้ผู้บ่าวพลังผู้มาเลยผู้
อ่าข่าวเพิ่นก็ตีเอาแบบบ่ได้เอารถปั่นหั้นนะมันกะ เพื่อสิแล้วเนาะแบบ ตีกับบางคนกับข้าวิอยากค่ายังกับบริมาตีซอยกันหั้นนะ โดยยามเว้นกับตีบ่ได้เนาะมันฮ้อนแดด <laughs> ได้แต่ยามแรงๆตอนนี้กะหาโมงครึ่งเลย โดยกนอตีกับสิผ่านเมื่อหั่นแหละก็ต้องได้แว่เนาะแต่ละมือ <laughs> โดย
เออบ่แม่ลองเบิ้งขี่รถไกลลองเบิ้งบ่มอดยางรถโลด
นะ ปะนางสิปล่อยย่างรถเพิ่นว่าถ้าอันบ่แว่นะปะนางใจร้าย <laughs> หยอกเพิ่นพี่น้องไงเนาะโดยเดี๋ยวน้องอาตีกับสิพาไปหาป้าเพิ่นเลยเนาะตอนนี้ตีเข่าอยู่
น้องละตีกลับไปกับมอดยางรถโลดล่ะ
โดย ตีเข่ายามแรงพี่น้องเนาะ ช่วงนี้ก็ค่ำมืดแต่ละมือกะ <laughs> แบบตะเวนตกดินแล้วก็มืดเลยได้เนาะ อย่างอันนี้
เออก็แม่นนะละตีบ่ต้องเมื่อก็ได้ ตีเขาน้ำป้ามัน
เลย สวัสดีป้า
โดยสบายดี
ป้าทรงผมกับสามกุสาวขืนใหม่เนาะ
อ้าวร้านเห็ดไห่เนาะก็เอาไปตามร้าน
เลยตีเข่าพี่น้องเนาะเดี๋ยวสี่ห้าโมงเอ้า เราตั้งอันนี้บอกอันนั้นตั้งกล้องก่อน อ้าวไก่นี่กะ โดยเนาะพี่น้องตอนนี้กะ มาตีเข่าก่อน ตีใส่ใหม่อันนี้เลย
ตี ตีกับตีขับปลูกได้เลยนะ
เนี่ยเนาะ
ตีขับปลูกซะก่อน
อ่ะสบายดีเนี่ยเด้อ
เออสบาย
สองคนสอง
สบายดี
ดี
สองสาวตี <laughs> สองสาว ฟังนะ
มีไหมสองอันอ่ะเป็นกำลังใจเดี๋ยวเมื่อยเปลี่ยนกัน
แบ่งกันตีก็ได้
สบายดีเด้ อกล้องของตีเพิ่น
เออตีขังกับพนางมันหล่นเลยเนาะ
โอ้ขากเนอกแบบนี้
อืม
มันหล่นแล้ว เอ้ย
ป้าเอาตากแดดมือเว้นนี่เดี๋ยว
มันหาวแล้วบนมันหล่น
ปวดเกิบก่อน
สลันนะแม่ลูก เออ ไม่สั้นละ
โอ้คักคักสุดยอด
อ่ะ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  กินแห้งผู้เฒ่าไรอ่ะ
โอ้คักคักเดี๋ยวเต้
เอาไว้สั้นละ
อืมเฮาคงบ่มีแฮงเลย
คะแนนหมูเมื่อมื้อนี้ตีเข่าซอยป้าเด้อมื้อนี้ เด้อเด้อมื้อนี้ หนังรอบเดียวจบ
นั่งรถ
ฮะ
นั่งรถเด้อ
หนังรอบเดียวจบเด้อมื้อนี้เบิ่งเอาไปทั้งคุณแม่ล่ะโอยโอยโอยไม่คอนน่ะ
นี่ แบบนี้
เออ อีก บ่บ่ตั้งนอนนอน
นอนลง
เออ
โอ้เราบอกให้เจ้าน่ะนอน
อ้าวมานี่แล่สิพาดก็พาด
ตีเลยตีเลย
เบิ้งแหละมันออกแต่นะ
นี่ เดี๋ยวฟัง มีไม้บ่
อืม
มีไม้บ่
ต้องต้องเขาอีกละ
อย่าฟังไม่ไปอันนี้เนาะ กดออกก่อนมานานมันเบิดล่ะ เบิดเลยตีอัน
หมอปิ้นปิ้นข้างมันเออถอดเอาก้อนปิ้น
ปีนบ่ เฮาทันได้เบิดติปะนางเฮาทันได้ปีนนะคะ อ้าว
เจ้าของว่าท่านได้แล้วเนาะ
คือใด ใครจะว่าเฮาบ่
เจ้าหันมาว่าท่านได้แล้วอ่ะปีดมันนี่
แล้วก็ใช้ใหม่บ่
อืมใส่เบิ้งมันนี่
เอ้ามันคือ
เห็ดไว้ได้ยังเวลาใส่
คือคือกัน มา
เห็ดได้บ่แมนเห็ดไหม
ไม่ได้
จับแบบซี่นี่คือป้าจับแบบซี่ นี่เห็ดแบบนี้
อืม
นี่ ก็มาแบบซี่ นี่ เนาะ
ปะนางมันคือปีนมาทางนี้เด้อ
อ้าวเจ้าของก็ครึ่งไม่ให้มันแพ้นะแม่เนาะ
ถูก ถูกบ่
ฮะ
ถูกบ่นี่
เออถือ สลัดน้ำแน่มันสิพงไปเมื่อ
สลัน
ป้าสองเช้าตีเข่าเมื่อไหร่ ฮะ สองเช้าตีเข่าเบิ่งตีตีเข่าปลูกซันเดอร์
ตีลินลินหัวหัวไป
ตีก็ตีข้าวปลูกด้วยนะคะ
ได้แล้วปะนางมันเบิดแล้วนี่
เออพาดพาดให้มันน่ะจนว่าหัวหงอพอให้มันออกหมดแน่
เออ
เอาแห้งเลย
จะบอกแต่เธอละเมีย เจ๊อ๋อมันบ่เบิด
มันบ่หมดได้มันบ่หลอดแน่
มันนานเบิด กับเบิดติ
แอลก็ให้อ่อนๆนะแม่แข็งกระเดกระเดอยู่
เอ๊ะบ่ได้เต้นเนาะมันก็แอวแข็ง
นี่แม่แล่แล่แล่เบิ้งป้าที่สอนเห็ดไปสั่นแม่นี่
ฮะ เห็ดแล้ว เนื้อไร
นี่วี่มาบะสิมันบ่เอาไปบะสิ นี่
บอกนั่นแห้งแท้แห้ง
มา เห็ดบะสิตีเข่าหัน นี่ อันนี้เห็ดอีหยัง มันบ่แม่นค่ะตีเข่า
ปะนางว่าคือแห้ง
ถ้าเห็ดมึงดูเห็ดคือป้าลงมึงดูหาบ่คงจากเลยเออ
เป็นไงบ่ เฮ้ยพอแล้ว
นี่ปะ
กบลงน้ำแน่แม่
ทำเห็นก่อน
ป้าเอาตัวใหม่ใส่ตัวใหม่มามาพี่ป้าใส่ให้
ก้มติ โอ้เจ้านี่ก็ได้เนาะ แน่เขาเบิดเลยเด้อ
อืม
รั่วอัน
มันหลอนบ่
อันนี้มาอีกนั่นหนึ่งก็ได้มันอันนั้นพดเบิ้ง
ล่ะ
ปีนฮะ
โอ้ นักนัก ยังไปอีกก็ได้ อยากนั้น
เดี๋ยวพาเด้ออันเข็นอันหัวเสือกก่อน เพราะว่ากันแน่มันเรียนอะไรมันนั่น เห็ดกับมือก็ได้
มันนั่น นัก
มันนะอืมต้องเห็ดกับมือหน่อยนะ ลังเสือได้พวนเศร้าหน้าเห็ดได้ได้ล่ะเอ้ย
ว่าซาหน้ากับโบเห็นหน้าเลยเนาะอย่างนั้น
สิเรารู้ว่าสิเห็ดหน้ากินข้าวสารติ
หาตัวขายนะ กันแล้วนะ
ไม่
มา
อย่าพาอย่าพาเบื้องนะป้าเห็ดให้ดี
ปนางซ้อนเนาะพี่น้องวันนี้กับโบเป็นตีเข่า <laughs> ตีสองมือเลย เป็นไดจังได
ๆเออแม่นอยู่มีเงินก็เอารถปั้นน่ะนี่เขาเจ้าของมันบ่หลายก็เห็ดไว้สิละ
ปั่นเปลืองอันนั้นเนาะต้องได้จ้างเขาอีก
อืม คนเฮาเผื่อจะได้กินนี่มันก็ลำบากเติบเด้ เบิ่งน่ะพระป้าพาผาดนี่สิเวลาตีเข่าน่ะ
เดี๋ยวได้
นี่เอาโอนไปไว้สิหรอกอ่ะ
เดี๋ยว
นี่สลานนะสิ
นั่นนี่ปะ
เออใช่ครัวไว้ท่านละเนี่ย
ออกออกผักอะไร
เอาลองเบิ่งแหละแห้งผู้สาวก็แห้งผู้เฒ่า
เข้ากันทะเลผู้ถามกับผู้สาวอะไร
ลังที่เฮ็ดหัดหลัง
เอาเลยบ่ปะนาง
เออ แล้วก็สลันอย่าเข้ายุดขึ้นมาสั้นเออสลันแซกแซกแซกออก
เออสลัดก่อน แบบนี้
เออ ก็สั้นละ อาตีมันไปงะไม่มันก็โลลงเลยเนาะ
โอ๊ ย ปะนางใส่ให้ไหมใส่บ่เป็น
บ่งาดอก
เอามาพี่ ตีไม่มันเป็นงานตีเข่าไปงะอัน ข้อเข่ามันก็งุ้ไปหมดแหละ
ไม่ได้งับมันใส่ฝ่าใส่ตีค่ะ งับ
ตี
ตีเข่า
ตีตีไม้เขาเนาะ
เออตีเข่าจะไปงะไม่แม่
มาตีไม้มาตีไม้ซอยนี้บอก
จะต้องนี่ไหวตัวละ อืม จับเห็ดไปสิบ่ต้องว่างะไปสิบ่แม่น
อย่าสอนเขานะ อะไรเนาะ
เออเอาโลด
จับจับไม้เป็นแบบนี้บอก
เออจับไว้สั้นล่ะ
ปีนได้หรอบุกนาย
นี่
อืม
นี่เห็ดไว้สิไว้นี่
เออแน่ๆแล้วเนาะ
อืมแน่ๆโลดอย่าพาไปถิ่มไกลเด้อเดี๋ยวป้าเก็บขี้กระสนุกมันก็ได้
มา
เออ นั่นละ
ผ่านออกวันนี้ยอด
เออ คือแล้วอ่ะนี่
เอาแนวปะนางบอก
ตีแล้วก็เปาะแล้วก็สลานตีเปาะแล้วก็สลานเพราะว่าขาเฮามันนั่นหอม
ตีเป็นตี ตีแบบนี้แป๊บเดียวก็เบิดละ
ก็หมดแล้วก็อยู่ตีน้ำป้าตีมือ
อืม
แรงมานี่
เห็นแอวนอนปะนางวะ
เออก็แอวอ่อนๆแหละสิมาแอวแข็งอยู่ห่างกะ
เปลี่ยนทางวะ ค่ะ
เพียงทางนี่มันมันหักมากไปสิบ่มันนี่ก็เอาไปไปสินี่
ไม่ได้เป็นอะไร
ตัวทึกนะคมตัวแม่นี่นี่นี่เห็นบ่นี่ตัวทึกนี่ตัวยาวๆนี่แม่เอาลงตัวนั้นมันงัดขึ้นไปให้ยังเออ โอ๊ย หักคอมันหักบอลนะนะแม่บอลเหยียบค่ะนี่
คือปิดค่ะปิด
ฮะ
ปะนางเบิดแล้ววันนี้
เออคะแนนเบามันเบาแล้วก็
เบิดแล้วผมนี่นะ
อืม
มา
ผ่านตากรรมการอยู่ไงเชียว เป็นเมื่อไหร่ลองนี่เบื้องนี่เอา
โคโซค่ะอย่าผักอย่าพึ่งว่าวค่ะโคโซ บ่มีไม้หายนะ บ่ได้ซื้อไม้มา
โคชกใส่ โคชกหมอลำซิ่งวะ
ใส่ก่อน ปีนซ้ายปีนขวา
คือแบบนี้หาทุนได้ เป็นบ่นอมันบ่แม่นเอาลอยไปสั้นล่ะงัด เบิ่งเบิ่งล่ะพี่น้องเอ้ยผู้ใดสิไปสอนดุสอนดีเนาะสาวลาตีแม่ ฮ่า
น้อย
ผู้ใดเอาเป็นนั่น ลูกเป็นเมียก็สอนยากๆได้สาวลาตีนี่เฮ็ดมานี่
อ๋อ
แล้วก็บ่บ่ต้องงะเลยเจ้าเอาจับไปสิสองมือ
ว่าแบบนี้เลยบอก
แล้วก็เหยียบหัวมันหักดู
เหยียบเอาทำอะไรนี่เลยบอก
เอา เอาขึ้นมานี่ นี่บ่แม่นเหยียบนี่เออจังซั่นละ เออย่ำเฮาตีมันจึงหักง่าย
มันขนาดแต่โดน
เอาหมากมันหลาย
บอกอยู่ว่าอย่ามีไม้อย่ามีไม้
กินก่อนละคือเขาว่าท่านเลย
เออบอกหักคอนว่าบันนี้
เออล่ะเอาออกมานี่เอาออกเป็นวะ
ตีอีกก่อนว่าบันนี้ปะหน้าคุณใส่ให้นักนักบันนี้
เออ ร้อนอยู่แหละ เออสลันไม่ใช่เหรอล่ะ
เปิดใช่ปะเนี่ย เปิดบ่เออ
เอามาพี่ป้าที่นี่ให้ จำใหญ่ปะ นี่เห็นแบบนี้ นี่ เวลาจะเจ้าของมันตั้งลายมันบ่นี่เหยียบบ่นี่ นี่เราเหยียบนี่ อันนี้ก็ไปพาดง่าย
เย็นๆนะเอาวะ
พาดโปะแล้วก็สลันน้ำเด้อ
เอาคือเป็นอันนี้
บ่แม่ นี่หยังอ่ะบ่แพ้มัดเข่าต้นน่ะมัดเข่านักต้นน่ะ
ที่ลอยแล้ว
อ่า แล้วก็สลันเออพาดโปะแล้วก็สลัน
มาผ่านซอยนี่อย่าเบาร้าย
แสดงเนี่ยป้านางนี่ป้านางนี่มาสอนตีเดียวนี่
บ่ได้บอกเจ้าเลย
ฮะป้านางมาสอนนี่นะ
ได้ยินได้ยินนะนะ เอาได้ยินโคโซกนะโคโคโซกบ่มีไหม
พอโชคบ่มีไหม
บอกให้เพิ่นมาพาดมาพาดข่าวซอยนะพี่น้อง
บ่แม่นอันนั้นน่ะดะอันผู้เชี่ยนอาหาร
เสียอาหารบ่
เออเชี่ยนอาหาร
เสียซอยที่สื่อก็บ่ได้แน่เนาะมาพาดซอยน้ำแล้วจังแล้วไว้ เสียซอยบ่พาดนี่ก็บ่แล้วแล้ววันนี้ ป้านางมันพาดมาหานะ จะเริ่มเพชรเอวนอน
มึก ฮะ เห็ดแอวนอนต่อฟาดแล้วอ้อมไปนำ
มันเป็นคนสอนแบบเวลาเอาข่าวใส่แล้วดีมาปะนะ
เห็นว่าป้าพระอันสอนอยู่ที่นี่ฮะ
เวลาอาบน้ำนี่แบบ บ่หนาวเลยแหละ
อ่อนนิ่มไปน้ำมัดเข่าตัวเห็ดแอวแข็งไว้สั่ง
เนี่ยคือบอก เออเนี่ยคือบ่หนาวเอ้ามันผาดขาวห่อนเนาะ
พาดเมื่อยแล้วก็เมื่อยแล้วก็อาบน้ำ
อ่ะ เบิดแล้ว
เห็นมาเห็นมามันมีไหม
ใส่ให้
ฮะ ค่ะเบื้องเวทีค่ะบ่แมนจับเห็ดไปสิ
เออ
เห็ดมึงดู บ่แมน แล้วมันนี่เออสิ
อืมเอาตีนเหยียบบ่
แล้วก็บอตัวนี้เอาไปสิ ตัวนี้เอาลงมาสิ มือนะเราตีง่ายๆนึงล่ะบ่พร้าวอย่าพร้าว
เอาตีนเหยียบ
อย่าพร้าวตีนเหยียบปะนั้น สมมติว่านี่เห็ดเบิ่งป้าเห็ดเด้อ แต่ว่าป้าถนัดขัวเนาะ
เอาโดนใต้เลย
นี่ นี่เห็ดไปนี่
อ่าซักลง
จักลงนี่ จักลงกับเห็ดตัวนี้นี่ตัวยาวนี่มันต้องอยู่นั่นก่อน ยันเข้าไปสิแล้วก็ มาเหยียบหัวมัน
เหยียบ มันหักลง
นั่น อืม นั่นละ
มีครูสอนอยู่
มีครูสอนด้วย
ปะนางเอาไพ่มาบ่เห็นหน้า
ปีน
เอาไพ่ยำมา
นะคะ
เออ
ถ้าอันอันป้าบนก็
ปะนางเพิ่นสอนอันนั้นข่าวอยู่เนาะพี่น้องเอ้ย
คง คอ คอเออนี่ลงไปสิไปสิ
มาพาดอันข่าวก่อนเมื่อเฮือน
นั่นละ ว่าไปเหตุบนหนากะสิได้เข้าใจเออเหตุไว้ซะละละดีเลย เออว่าละสีกันแห้งอยู่เด้อคุณ ตีฮ้อนๆเลยอันกลับเมื่อก็ได้อาบน้ำแล้วตี
ไปอาบน้ำแบบบอลหนาวเลย
เออ บอกให้เจิดมาอุ่นข่าวมึงดู
ย่อบ่ได้เลย
เด้อป้าไปกระไปกระตุ้นอันนี้กันเนาะ
อ่าๆ เออ โอ้ เบิ่งยัง
สบายด
โดยเนาะพี่น้อง
ี
ตอนนี้กันนอตีกับสิคอโตจบคลิปไปก่อนเนาะเพราะว่าค่ำแล้ว
โอ้ยสบายดี
มาซอยป่าเพิ่นจักเล็กจักหน่อยเนาะ
โอ้ยคิดว่าสีแดงตีเข่าซอยป้า
เพราะ ผู้ เขาเพิ่นก็ยังหลายอยู่
มือน
<laughs> โดยเนาะคลิปนี้กับผูกปะนางเพิ่นก็พาดเขาอยู่ตอนนี้ยังบ่เศร้าอยู่ <laughs> เดี๋ยวน้องอาตีกับสิขอลาไปก่อนเนาะพี่น้องสบายดีเด้อปะนาง
เมื่อเช้าและเที่ยงคืนพุ่นเด้อ โดยสบายดีเดินทางปลอดภัย
โดยเนาะคลิปนี้ก็สิจบคลิปไป
มืออื่นมาตีน้ำป่าแต่เช้าๆเด้อ
<laughs> โดยคลิปนี้น้องอาตีกะขอขอบคุณขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเบิดสุขุสุคนเด้อที่รับชมคลิปน้องอาตี ตั้งแต่ต้นจนจบที่บ่ข้ามโฆษณาโดยจากคลิปนี้ไปแล้วสบายดีสบายดี